พลอยค่ะจากร้านชัยชนะค่ะวันนี้นะคะพลอยก็ขออนุญาตนะคะพาชมพื้นที่นะคะพื้นที่ใหม่ที่เรามีการย้ายลงมานะคะจากโซนสำนักงานชั้น 11 นะคะลงมาที่โซนพลาซ่าชั้น 3 นั่นเองนะคะตอนนี้นะคะของเราย้ายมาอยู่นะคะใกล้กับฟู้ดเวิลด์เลยนะคะชั้น 3 นะคะโซนพลาซ่านะคะถ้าหากว่าของลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะเข้าชมสินค้านะคะก็สามารถสอบถามเส้นทางในการเดินทางเข้ามาที่ร้านใหม่ได้เลยนะคะซึ่งนะคะรอบนี้หาไม่ยากแล้วนะของเราไม่ได้อยู่ที่โซนสำนักงานและไม่ต้องลึกลับซับซ้อนและของเรามาที่โซนพลาซ่านะคะแล้วก็ขึ้นมาที่ฟู้ดเวิลด์แล้วก็เดินสั่งด้านซ้ายนะคะมาถึงที่ร้านชัยชนะที่แห่งนี้ได้เลยนะคะพื้นที่ของเราตรงนี้เนี่ยมีพื้นที่ที่มากกว้างขวางมากขึ้นมีการโชว์สินค้าที่มากขึ้นตรงนี้นะคะทางเฮียนะคะตั้งใจให้เป็นศูนย์รวมเตาอบนะคะเป็นศูนย์แสดงตัวเตาอบและอุปกรณ์เบเกอรี่เลยนะคะของเราก็จะมีสินค้าหลักๆจะเป็นเครื่องผสมอาหารเครื่องนวดแป้งนะคะตัวเตาอบไฟฟ้าตัวเตาอบแก๊สควบคุมด้วยไฟฟ้าซึ่งนะคะสินค้าของทางร้านชนะของเราเนี่ยก็มีตัวเตาอบแก๊สควบคุมด้วยไฟฟ้าหลากหลายรุ่นหลากหลายซีรีส์เป็นทางเลือกให้กับคุณลูกค้านะคะก็จะอยู่ที่นี่เบ็ดเสร็จเลยนะคะของเรามีจำหน่ายตั้งแต่ขนาด1ชั้น1ถาดนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวแบรนด์เด็กคิทเช่นนะคะ2ชั้น2ถาด3ชั้น3ถาดรวมถึงตัวตู้หมักแป้งด้วยนะคะและก็ถ้าหากว่าเป็นตัวเตาอบของทางร้านชนะของเราก็จะมีตั้งแต่ขนาด1ชั้น1ถาดนะคะจนใหญ่สุดนะคะที่สามารถโชว์ที่สาขานี้ได้ก็คือ3ชั้น6ถาดที่มีระบบ steam น้ำนั่นเองนะคะตรงนี้เนี่ยก็มีการเปิดระบบ steam น้ำนะคะให้กับคุณลูกค้าดูข้างหลังได้เลยนะคะว่ารูปแบบนะคะของตัวเตาอบ steam น้ำกับรุ่นที่ไม่ steam น้ำเนี่ยของเขามีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะและรวมถึงตัวเตาอบนะคะที่เรามีหลากหลายซีรีส์มีถึงความแตกต่างของแต่ละซีรีส์นะคะให้คุณลูกค้าได้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นขนาด1ชั้น1ถาด1ชั้น2ถาด2ชั้น4ถาดและก็3ชั้น6ถาดนั่นเองนะคะถ้าหากว่าพี่ๆท่านใดนะคะกำลังมองหาตัวเตาอบเหล่านี้อยู่นะคะก็สามารถเข้ามาชมสินค้าที่นี่ได้เลยที่นี่ที่เดียวเบ็ดเสร็จทุกรุ่นทุกซีรีส์เลยนะคะและก็ทุกขนาดด้วยนะคะถ้าหากว่าของลูกค้าท่านใดนะคะต้องการเข้าชมสินค้าสามารถทักแชทบอกพลอยก่อนได้เลยนะเพื่อที่จะได้นะคะเตรียมพื้นที่นะคะเพราะว่าตอนนี้ของเราเนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการปรับปรุงนะคะพื้นที่อาจจะยังไม่แล้วเสร็จนะแต่ก็จะพยายามนะคะให้มีความน่าเดินนะคะแล้วก็มีความน่าสนใจนะคะในสินค้าของทุกรายการเลยนะคะอาจจะยังไม่เต็มลายนะคะในการอุปกรณ์เบเกอรี่แต่เราก็พยายามนำสินค้ามาเติมให้พื้นที่นะคะ มีความน่าสนใจและก็น่าดึงดูดมากขึ้นนั่นเองนะคะตัวเครื่องผสมอาหารของเราก็มีตั้งแต่ขนาด5ลิตรนะคะจนกระทั่งใหญ่สุดที่นี่ที่มีโชว์เนี่ยก็เป็นขนาด80ลิตรนะคะในอนาคตก็จะมีขนาดใหญ่กว่านี้รวมถึงตัวเครื่องนวดแป้ง spiral นะคะขนาดเล็กสุดของเรานะคะก็จะมีตั้งแต่ขนาด3กิโลกรัมนะคะและตอนนี้นะคะของเราเนี่ยก็มีขนาดใหญ่สุดจนถึง25กิโลกรัมนั่นเองนะคะถ้าหากว่าของคุณลูกค้าสนใจเป็นสินค้ารายการไหนหรือต้องการข้อมูลในส่วนไหนเพิ่มเติมนะคะหรือถ้าหากว่าสะดวกเข้ามาชมสินค้าจริงพลอยขอเรียนเชิญด้วยนะคะตอนนี้ของเราอยู่ที่อาคารฟอร์จูน ชั้น 3 นะคะโซนพลาซ่านะคะอยู่ติดกับฟู้ดเวิลด์เลยถ้าอย่างไรแล้วพลอยขอเรียนเชิญด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี